หลบหลีกจากความวุ่นวายมาพักใจพักกายทำบุญไหว้พระค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาไหว้พระทำบุญนะคะ มื้อนี้เรามาทำบุญมากราบรอยพระพุทธบาทนะคะที่วัดพระบาทนะคะอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะคะ ก้มกราบองค์พระที่งดงามนะคะ เห็นแล้วสำบายใจนะคะ เป็นองค์พระองค์หนึ่งนะคะที่งดงามเท่าที่เคยเห็นมานะคะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่ล้อมรอบด้วยภูเขาทิวทัศน์สวยงามนะคะ ร่มรื่นเย็นสบายสะอาดตานะคะ เป็นเมืองติดแม่น้ำโขงนะคะศิลปะการแกะสลักของเพิ่นก็จะวิจิตรบรรจงไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ได้ไหมพี่เข้า เท่าไหร่คะ มองไม่เห็นเลย
ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ
เจ็ดค่ะ
การมาทำบุญแต่ละเทื่อที่เฮาขาดบ่ได้ก็คือขอพร
นี่เลย
เสี่ยงเซียมซีนะคะ การเสี่ยงเซียมซีนะคะสำหรับหมูแล้ว อาจจะเป็นการทำนายทายทักในช่วงชีวิตของเฮานะคะ เป็นการเตือนสติที่เฮาบ่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ พี่น้องคิดคือหมูบ่สาธุเด้อให้ปกปักรักษาลูกหลาน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกประการเด้อ สาธุ